สารผู้พัฒนาฉบับที่ ยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัว patch แรกนะครับของเซิร์ฟเวอร์ Global ของเรา อัปเดตวันที่ สอง ตุลาหกแปด นะครับ จะมีอัศวินใหม่คางูระ แล้วก็เอมิเลีย คอนเทนต์ใหม่กลุ่มนักเดินทางจุติ costume ใหม่ แล้วก็กิจกรรม Full Moon นะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันข้างในนะ เริ่มต้นก็จะเป็นการกล่าวขอบคุณนะครับ ก็การเปิด Global วันที่ สิบแปด กันยาที่ผ่านมา อัปเดต สอง ตุลาที่กำลังจะถึงนะครับ อัศวินใหม่ สอง คน ก็เขาบอกว่ามันมีคำใบ้อยู่ในเกมนะครับ Easter egg เงาโอโรจินะครับกรอบรูปที่อยู่บนเสาฐานลับ แล้วก็ตาฮีโร่ที่วางอยู่ร้านค้าอลิสนะครับ จริงๆผมคิดว่าส่วนใหญ่น่าจะเดาได้จากเนื้อเรื่องมากกว่า เพราะว่า สอง ตัวเนี้ยปรากฏมาในเนื้อเรื่องนะครับ คางูระนะครับก็จะเป็นประเภทสายโจมตีก็คือดาบแดงนะ ใช้หินธาตุไฟ ตัวนี้อัศวินที่ถูกเตรียมเอาไว้เพื่อช่วยดึงศักยภาพอัศวินประเภทกายภาพ ที่กำลังเสียเปรียบใน arena อยู่ในขณะนั้น แสดงว่าตัวนี้เป็นสำหรับสู้ arena นะเบื้องต้น ดีไซน์ออกมานะครับราวกับการ์ดที่สามารถเปลี่ยนกระแสการต่อสู้ แสดงบทบาทตัวเองได้อย่างชัดเจนและรูปแบบที่ต่างจากรูปแบบที่เคยมีอยู่โดยสิ้นเชิง ฝากเราติดตามวิธีโจมตีแบบใหม่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับกลยุทธ์การต่อสู้กันด้วยนะครับ ก็เบื้องต้นเขายังไม่ได้บอกรายละเอียดนะ แค่บอกเป็นนิยามคร่าวๆของตัวละครนะครับคังุระนะสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งเป็นฮีโร่ตัวจริงแห่งสงครามกิลเอมิเลียนะครับ เชี่ยวชาญในสงครามกิลซึ่งก็ยังไม่ได้เปิดนะ เดี๋ยวน่าจะมีบอกรายละเอียดนี้แหละ เป็นสายโจมตีนะครับดาบแดงเป็นธาตุไฟเช่นกันเนาะ แล้วก็มีความยืดหยุ่นในการต่อกรกับการรวมทีมแบบต่างๆคู่ต่อสู้ มีบทบาทสำคัญในการขยายขอบเขตการวางกลยุทธ์ในสงครามกิล จะไม่ปรากฏตัวในเรียก pick up นะครับ ก็ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าตัวคางูระคิดว่าจะเป็นตู้ raid แบบเดียวกับของพยัคฆ์เมคาแล้วก็มิโฮนะ ในขณะที่เอมิเลียนี่มีเงื่อนไขในการรับแบบพิเศษ ก็จะต้องใช้ไอเทมการเงินจี้แห่งเกียรติยศนะครับ ได้จากคอนเทนต์สงครามกิลผสม แล้วก็เรียกปรารถนา เป็นการลดภาระนะครับในการเรียก pick up ของผู้เล่นทุกท่าน แล้วก็ช่วยสร้างแรงจูงใจในการเข้าร่วมคอนเทนต์นะครับ อนาคตก็จะมีเพิ่มช่องทางการรับอัศวินที่นอกเหนือไปจากการเรียก pick up แล้วก็แต่ว่าสงครามกิลจะเปิดช้าหน่อยนะครับ อัปเดต สอง ตุลาเนี่ยเท่ากับว่าเราจะยังไม่ได้เอมิเลียนะ ก็กดตู้ของคานะไปก่อนถ้าเกิดเก่ง แต่ว่าในวันที่ สิบหก ตุลาด้วยนะครับ อีกประมาณก็คือ สอง สัปดาห์ถัดไป จะเป็นการเปิดสงครามกิลนะครับ เงื่อนไขคือกิลเลเวลเจ็ด เพิ่มพื้นที่ใหม่นะครับ ก็จะเป็นทั้งผจญภัยด่านปกติ แล้วก็ระดับฝันร้ายนะครับ stage ยี่สิบ แล้วก็อันนี้เป็นในเรื่องของผู้บำเพ็ญบำเพ็ญตนแห่งความสิ้นหวังคาม่าต่อไปจะมีการเปิดตัวโน้ตคอนเทนต์นะครับ แมปปทิศทางการพัฒนาของเนื้อเรื่องหลักและเนื้อเรื่องเสริม ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับการเลือกและการเปลี่ยนแปลงตัวละครหลัก คอนเทนต์ใหม่กลุ่มนักเดินทางจุตินะครับ ก็จะเป็นการร่วมมือในกิลด์นะครับ เพื่อเอาชนะเทพแห่งการทำลาย ภาพลวงตาอดีตสี่จักรพรรดิที่ถูกอัญเชิญออกมา โดยเมื่อกำจัดได้นะครับ จะถูกผนึกไว้ในศิลาแห่งการทำลาย เอาชนะภาพลวงตาได้แล้วเนี่ยจะสามารถท้าทายเทพแห่งการทำลายซึ่งเป็นบอสขั้นสุดท้ายนะครับ เน้นกลยุทธ์ แล้วก็ใช้แบ่งบทบาทตามพลังต่อสู้กิลด์อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวที่คุณน่าจะคุ้นอยู่แล้วนะครับ จากตัวที่เป็นบทนำอ่ะเทพแห่งการทำลายนะ คอนเทนต์ใหม่ประจำกิลด์แบ่งเป็นสองทีมนะครับ เหมือนกับฝันร้ายก็เท่าที่เห็นนะครับจะมีภาพลวงตาของยอนที แล้วก็ตัวละครตัวนี้น่าจะชื่อว่าคายใช่ไหมอดีตสี่จักรพรรดินะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีตัวละครมานะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าจะมาในอนาคต แล้วก็จะมีการรับรางวัลเพิ่มเติมเป็นอุปกรณ์เฉพาะนะครับของอดีตสี่จักรพรรดิ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่ออกแบบเพื่อขยายแหล่งรับอุปกรณ์นะครับ จะคล้ายๆกับการฟาร์ม raid นั่นแหละ แต่น่าจะใส่ได้เฉพาะตัวมั้ง ถ้าเกิดใส่ได้แค่สี่ตัวละครอดีตสี่จักรพรรดิก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าดีหรือไม่ดีนะ <laughs> แบบนี้แล้วก็อันนี้นะครับการจัดการบอสก็คือขึ้นขึ้นอยู่กับ ดี พี เอส นะ damage รวมของกิลมีการจัดอันดับนะครับ มอบรางวัล แล้วก็อันนี้เป็นคอนเทนต์ที่ระดับสูงเล็กเกินไปนะครับสำหรับผู้เล่น global เพราะว่าเพิ่งเปิด เพราะฉะนั้นเขาจะขยายนะเฉพาะตัวที่เป็นไอ้ตัวนี้นักเดินทางจุตินะไปเป็นนู่นเลย สามพฤศจิกมีเวลาเตรียมตัวประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ ก็รีบอัพตัวละครขึ้นไปนะสำหรับเล่นโหมดนี้ เปิดล่าช้ากว่าเกาหลีนะครับ ก็เลยจะจัดการตัวคอนเทนต์ที่ต่างกัน แล้วก็มีรายเรื่องกำหนดการ โอเค ปรับเพิ่ม stat นะครับ ก็คือ rebalance หรือว่านั่นแหละเขาเรียกอะไรนะ remake awaken เขาว่ากันไป สามตัวละครนะครับ ราชินีซัคคิวบัส ซาร่า พีดำ แล้วก็บิลิก้านะครับ โดยเป็นการปรับ balance อย่างต่อเนื่อง ก็อาจจะมีตัวตัวละครอื่นๆเพิ่มเติมในอนาคตด้วย มาดูจากเบลลิก้าก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเพิ่มปริมาณความเสียหายทั่วไปปกติมันเป็นตีหมู่ที่ damage รวมๆแล้วประมาณไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั้งอืม แล้วก็อันนี้นะครับอัดเพิ่มปริมาณการเพิ่มอัตรา critical นะครับให้สูงกว่าปกติ ถ้าจะไม่ผิดของเดิมอยู่ที่ประมาณ สามสิบ หรือ สามสิบห้า นี่แหละ อาจจะเป็นตัวที่ตีสามารถทำของได้ง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด critical ตั้งต้นสูง อุปกรณ์ก็แทบจะไม่ต้องเพิ่ม critical เลย จะไปใส่พวกเซตอื่นๆเพิ่มเติมจุดอ่อนอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้นะครับ จะมีบทบาทพิเศษนะครับในหอคอยไม่สิ้นสุดไต่หอนะกับหอคอยแห่งการบททดสอบ เท่ากับว่าเบลิก้าเนี่ยก็คิดว่ามาเล่นหลักๆคือไต่หอเนาะถ้าเกิดเก่งขึ้น แต่ไม่รู้เก่งพอที่จะเอาไปลุยใน stage ผจญภัยได้ไหมพีดำนะครับ อันนี้จะเพิ่มปรับผลที่เกี่ยวกับผลเลือดไหล ก็คือปกติระหว่างการติดเลือดไหลแล้วเพิ่มระเบิดเลือดไหลอ่ะมันจะแตกต่างกับสภาพที่ไม่มีเลือดไหลมาก เพราะฉะนั้นก็เลยคงผลของเลือดไหลให้เกิดง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็นี่แหละผลโหมดที่ก็จะมานะครับ กลุ่มนักเดินทางจุติเนี่ยก็จะต้องใช้เจ้าพีดำในการเล่นโหมดนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นซาร่านะครับซักคิบัส อันนี้ ก็ใช้เล่นในกลุ่มนักเดินทางจุติเช่นกัน รู้สึกว่าพีดำจะเป็นกายภาพใช่ไหม ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเวท แล้วก็ ปรับเปลี่ยนนะครับให้ skill สามเป้า stat ก็จะเปลี่ยนไปด้วยรวมถึง debuff อ่ะแล้วก็มีความสามารถเพิ่มเติมนะครับในการต้านหลับไหลนะของเจ้ายอนที แล้วก็จะในเรื่องของการรีเมคในอนาคตนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอเค ต่อไปปรับเพิ่มรางวัลสงครามชิงปราสาทนะ ก็ตัวนี้รางวัลเดี่ยวจะขยายขึ้นเป็นหนึ่งล้าน ก็ได้ของรางวัลมากขึ้นพวกเหรียญกิวเนาะ สนับสนุนนะครับก็จะได้รางวัลที่ตามค่าที่เราร่วมเล่นทำแต้ม รางวัลกิวนะครับที่เป็นแข่งกันระหว่างกิวจะขยายเพิ่มขึ้นเนาะ ในของรางวัลมากขึ้น แล้วก็เทมการเงินใหม่นะครับสำหรับ ตัวที่เป็นสงครามชิงปราสาท ตาท้าทายสงครามชิงปราสาทนะครับ แล้วก็จะมีการแลกนะครับตัวที่เป็นตั๋วรับอัศวิน Seven Knights เนาะก็น่าจะมีทั้งหมดแต่แปดตัวไหมรวมเจ้าวานเนสซ่าเนาะ แล้วก็อันนี้ปรับเพิ่มรางวัลหอคอยแห่งบททดสอบนะครับ อันนี้ผมยังไปไม่ถึงนะหรือว่าต้องเคลียร์หอหลักก่อนใช่ไหมก็จะมีปรับรางวัลโดยรวม แล้วก็ตัวที่เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนะครับ ตัวรางวัลที่เป็นตั๋ว เรียก summon hero นะ ก็จะมีปรับให้ได้มากขึ้นจากหนึ่งเป็นสอง แล้วก็ ในใบนี้มีโอกาสปรากฏ แต่ละสิบระดับระดับตำนานเท่านั้นนะครับ รางวัลเหรียญบรรลุก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ ตรงที่เป็น สามสิบ แต้มจนถึง แปดสิบ แต้มเนาะ จะมีการปรับปรุงสงครามจิตประสาทแล้วก็หอคอยแห่งบททดสอบอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อให้ท้าทายแล้วก็รางวัลที่ดีขึ้น เพิ่มการรวมเครื่องประดับแล้วก็รวมอัศวินใหม่นะ อันนี้ก็คือช่องทางการได้รับนะครับ เครื่องประดับก็คือระดับที่มันสูงขึ้นในการรวมของระดับที่ดาวต่ำกว่านะครับ สี่ดาวเป็นห้าดาว ห้าดาวเป็นหกดาว โดยรวมสองแบบคือแบบเลือกกับแบบสุ่ม ถ้าแบบเลือกจะใช้ทรัพยากรมากกว่า แต่แบบสุ่มนะครับ ก็ตามชื่อแหละสุ่ม แต่ว่าใช้ของน้อยกว่าก็ไปลุ้นกันเอาเอง ตามนี้นะครับ เป็นช่องทางใหม่ในการครับ แล้วก็นี้นะครับการรวมของอัศวินสีทองนะที่ตัวใหม่ เดี๋ยวพอออกตู้ไปคิดว่าหลายๆตัวถ้าเกิดเข้ามาเป็นตู้ใหม่อย่างคางูระเข้ามาเงี้ยพอจบนะครับก็น่าจะให้เข้าไปรวมได้ในแบบนี้แหละ ก็จะใช้ตัวทองใน tier เดียวกันสามตัวนะครับมาแลก แล้วก็หรือก็จะมีการเพิ่มสถิติการต่อสู้นะ อันนี้ไว้ดูได้ อันนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็คือปกติเราถ้าไม่สามารถตรวจสอบตรวจสอบได้ไง พวกที่เป็น damage เอ่ยการรับ damage การ heal เนี่ยเห็นไหมมันจะมีแล้วเท่ากับว่ามันจะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับในการอย่างเช่นพวกตีบอส พี วี พี หรือว่าโหมดอื่นๆนะครับจะดูได้ว่าตัวไหนเป็นตัว damage หลักตัวไหน heal ป้องกันอะไรก็ว่ากันไปเนาะอันนี้ดี ปรับปรุงเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับอัปเกรดอุปกรณ์ได้หลายชิ้นในคราวเดียว อันนี้เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะดาบสองคมได้เพราะว่าเนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่ระวังให้ดีนะครับ หรือว่าเลือกชิ้นมาผิดอย่างเงี้ยคือทองมันไปเลยนะเพราะว่ารู้ๆกันอยู่ว่าบวกสิบสองบวกสิบห้านี่ใช้ทองเยอะมาก นี่ทีเดียวไปหมดนะครับทองหายเกลี้ยงนะต้องระวัง preset อุปกรณ์นะครับก็จะเซตได้ทั้งกายเวทอย่างละสิบห้า preset สามสิบ preset นะครับตามนี้ ไม่มีอะไรมากนะเป็นการเซตให้สะดวกสบายขึ้นในการเซต ติดตั้งแหละ แล้วก็ปรับปรุงกิลนะครับข้อมูลกิลทั้งหมดนะ การหาข้อมูลนะครับเช่นสงครามสิ่งปราสาทระดับต่อสู้ของกิลอะไรพวกนี้เป็นต้น แล้วก็ปรับปรุงการเข้าร่วมกิลใหม่ปกติจะต้องรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็คือจะปรับใหม่เป็นพอออกปุ๊บเข้าใหม่ได้เลยแต่ว่าการเล่นพวกกิจกรรมของกิลในวันนั้นนะก็จะไม่สามารถทำได้นะอย่างพวกสงครามกิลที่เป็นวันๆแล้วก็นี้นะครับอื่นๆก็จะเป็นห้องทดลองของเมลคีเพิ่มฟังก์ชันนะครับเพื่อให้สามารถยกเว้นอัศวินที่ข้ามขีดจำกัดก็คือพวกตัวที่อัปเกรดสูงแล้วนะครับที่สวมใส่อุปกรณ์อันนี้ผมยังไม่เจอนะ ไม่แน่ใจว่าต้องไปถึงระดับไหนจะเปิดโหมดนี้หรือว่ายังไม่เข้ามามันก็ไม่รู้ ปรับปรุงรายการอัศวินนะครับปกติก็คือ ยู ไอ จะดูเป็นแนวนอน ที่เป็นแนวนอนข้างล่างนะครับเป็นแผงเนี้ยสามารถดูแบบเนี่ยภาพรวมได้ ปรับปรุงเงื่อนไขการเข้าคอนเทนต์นะครับ ผ่อนปลนนะอย่างเช่น เวลาสงครามชิงปราสาทนะครับเวลาคลังเต็มอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็คือเข้าได้ costume นะครับก็อันนี้ costume ใหม่จะเป็นของ อีเวนต์ Full Moon ผู้บัญชาการลูดี้สองตุลานะครับชุดแนวธีมญี่ปุ่น แล้วก็ลีน่านะครับสาวพราวเสน่ห์สองตุลา ปีศาจราตรีคาม่านะครับสองตุลา แล้วก็ costume สีสันสดใสกับ costume สงครามคิว โดยใช้จี้แห่งเกียรติยศเนาะ อันนี้ก็จะมีเดลโลนนะครับผู้พิทักษ์กิวหงดำออลี่มาวันที่เก้าตุลาแล้วก็ผู้ไต่สวนน็อกรีดเฮลตันเก้าตุลา อ่ะนี่จะเป็นร่างสว่างของน็อกนะครับเปิดในนั้นด้วยหมวก เก้าตุลาหมดเลยนะ ก็สามารถไปดูตรงนี้ได้นะครับ
Yeah.
พวกอีเวนต์เนี่ยจะมีทั้งแรกเราก็ใช้เพชรซื้อเนาะ เอาจริงเกมนี้ costume สวยนะ อ่าแล้วก็สุดท้ายกิจกรรม Full Moon นะครับ มีโอกาสในการรับไข่ตำนานให้ไข่สีทอง แล้วก็กล่องพิเศษจะมีพวกทองกุญแจตั๋ว โอเค มีทั้ง login นะครับทำ mission ก็ของแจกตามอีเวนต์ต่างๆ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น อันนี้นะครับ คอนเซปต์พื้นหลัง อันนี้ระดับสูงนะ ขึ้นไประดับสูงก็จะมีพื้นเปลี่ยน สุดท้ายก็จะเป็นโค้ดคูปองนะครับ ใช้ได้เลยตั้งแต่วันนี้นะ จนถึง สิบสี่ ตุลา Happy Full Moon นะครับ เป็นตั๋ว ตู้ถาวรนะ ยี่สิบใบ ทำได้หนึ่งครั้งนะครับ ก็อันนี้วิธีกรอกเขาบอกไว้แล้วนะครับ กับคลิกเข้าไปในนี้ได้เลยนะ เฉพาะ iOS นะครับ รู้สึกว่าถ้าของ Android มันจะใส่ได้เลยไง ในตั้งค่า ก็โอเคประมาณนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันนะครับ คิดว่าคังงูระนี่น่าจะเด่นใน arena แล้วก็ในเอมิเลียสงครามคิว แล้วก็มีวิธีรับเฉพาะนะครับ ต้องรออีก สอง สัปดาห์ถัดไป ปรับ balance ตัวละครนะครับ อย่างเบลิก้า ปีดำ แล้วก็ซาร่าเนี่ย คิดว่าน่าจะมีมาเรื่อยๆในอนาคตนะครับ คือจากนี้ไปอ่ะพวกตัวละครทุกตัวนะครับ จะมีการใช้งานในแต่ละโหมดนะครับ ที่เขาจะเพิ่มเข้ามาใหม่เรื่อยๆ ปรับ balance เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็ไม่แนะนำให้เอาไปกินนะ ไม่ว่าจะเจาะรูหรือว่าเอาไปแลกก็ตามนะ เก็บเก็บพวกนี้ไว้บ้าง ในอนาคตระยะยาวช่วงแรกเราสามารถทำได้แหละ แต่ระยะยาวคุณควรจะมีทุกตัวละครนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ